สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องฝากเฮ็ดวิดีโอก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิบ่ได้เฮ็ด <laughs> มื้ออื่นสิบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ข่อยยากเบิดมื้อก็ยังว่า บ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอเลยคัน อันเช็ดกระจกพี่น้องมื้อนี้น่ะ เฮ็ดตั้งแต่อันไปส่งแมทธิวมา ก็ฮอด9:30เนาะกลับมา9:30 9:30ข้อยก็เฮ็ดเวียกนั่นนี่โน่นซักผ้าซักแพรอุ้ยเวียกหลายแฮงมื้อนี้บ่มีไผอยู่บ้าน พ่อเพิ่นก็ไป อันขายของมื้อนี้ แล้วไปขายอยู่เรดเฟิร์ด เรดฟอร์ด เรดเฟิร์ดเรดเฟิร์ด <laughs> เอิ้นยากยากคนละชื่อ วันนี้ข้อยสิเฮ็ดกับข้าวเตรียม ไป ยอร์กมื้ออื่นพี่น้อง ยอร์กวันเสาร์ <coughs> เฮ็ด ลวกผักที่ละบัดนี้ ลวกผักลวกหญ้า
You on the video then?
Yes. ก็สิเตรียมของกินไปมื้ออื่นเนาะ เด็กน้อยเจสสิก้าก็เฮ็ดกับข้าวเองมื้ออื่น เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงน้องได้ กาก็ใหญ่แล้วแมทธิวก็ใหญ่แล้วนะก็เลยปล่อยได้ แมทธิวก็สิ12ปี ก็ใหญ่แล้ว12ปีเดือนกันยายนนี่ก็12ปีแล้วแมทธิว11ปีกว่า แดดแดดมื้อนี้ ตอนนี้ก็2 ทุ่ม2 ทุ่มยังแจ้งจังปางอยู่บ่2 ทุ่ม ต้มผักติล่ะ เฮ็ดกับข้าวเตรียมไว้ต้มผัก ผัดหมี่พร้อมได้เหมือนอื่นมีผัดหมี่นำ เฮ็ดผัดหมี่เฮ็ดเป็ดเบิดอยู่ <laughs> มาอยู่นี่ เขาไปในอัน YouTube เนาะผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็ เฮ็ดได้เลยเนาะ โอ้มันดีจังซี่ มันดีอะพี่น้องเสมอ ที่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้อข่อยเฮ็ดกับข้าวก็บ่เป็น เฮ็ดเป็นแต่อาหารง่ายๆจังซี่ แต่มาอยู่นี่โอ้ยอยากกินหยังก็สิเฮ็ดกิน เองเบิด
Honestly. Harry, the Harry Potter Harry looks way like.
ใช่รถจ้ะกะ อาหารเรียบร้อย ผลไม้หนึ่ง ต่อมาก็ต้มผักกำลังต้มอยู่ ต้มพอดีต้มพร้อมกันนะต้มทีละอย่าง ต้มผักเขียวก่อนบรอกโคลีมันสุกไว แล้วก็ไอ้บวบ แล้วก็ไอ้เคลแล้วก็ไอ้ อิหยังก็ล่ะคือ อันมันแล้วก็มาต้ม มันไอ้กะหล่ำม่วง ต้มทีละอย่างเนาะ มันก็เลยสุกบ่พร้อมกัน เฮ็ดไก่ ทอดไก่ไร้น้ำมันเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> 3 ทุ่มพอดี3 ทุ่มพอดี แล้วหังบ่แล้วนะ ยังอาบน้ำอาบทาเนาะฝ่ายสวดมนต์ไหว้พระข่อยได้หยังไปกินมื้ออื่นเนาะเอามาอ่างในจังหน่อย ข่อยได้ผัดหมี่พี่น้อง ผัดหมี่นี่กะเบิ่งอยู่ เรียนกับครู YouTube พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> เรียนกับครู YouTube พุ่นล่ะ YouTube นี่มีประโยชน์อีหลียังวะ บัดนี้ก็ได้ไอ้เนื้อสวรรค์เนาะอันนี้ก็เรียนจากอันคุณครู YouTube คือกัน เนื้อสวรรค์ ไอ้หมูไหมหมูหวาน หมู เขาเอิ้นหยังอ่ะหมูสวรรค์บ่ อันนั่นล่ะ มันนี่ก็หมูหยอง <laughs> อันนี้ก็เรียนกับ YouTube คือกัน โอ้ยเหยียบหัว มันนี่ก็ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวมื้ออื่น บ่เอาใส่กล่องไปดอกสิเอาใส่กล่องไป สิเอาใส่กล่องพลาสติกไปอันกล่องอันนี้มันใหญ่โพด เวลานอกก็สิได้อันนี้ละแนวกินข่อย ปิดไว้ในจักหน่อย หมดสิเขาหมดหนาฮ้อนหมดหลายๆนี่ล่ะพี่น้องแนวอยากแนวกินข่อยเดี๋ยวมื้ออื่น ก็สิเดินทางแต่เช้าเนาะตื่นตี 4ก็กว่าสิไปฮอดพุ่นใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งพุ่นล่ะคันแม่นขี่รถแบบปืดปืดแบบขี่ไวๆนะ <laughs> ก็สิฮอดไวอยู่แต่ว่าหัง บ่กล้าพี่น้องไอ้บ่กล้าขี่ไวนะเนาะ นั่นล่ะจักสิว่าอีหยัง <laughs> จักสิว่าอีหยังบ่มีแนวสิว่าพี่น้อง เนาะเมื่อยหลายจักสิเว้าอีหยังเฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมันเมื่อยเฮ็ดไอ้เช็ดกระจกเบิด อ้อมเรือนทั้งนอกแต่ว่าทางในยังบ่ได้เช็ดเช็ดแต่ทางนอกหั้นนะ หั้นล่ะเนาะมารายงานความเคลื่อนไหวว่าได้หยังกินเนาะ ฮัลโหล ถ่ายเจสสิก้าไป Say hello ท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
จะไปเดินค่ะ
สวัสดีนะ
หูหนา หูหนาเดี๋ยวนี้รออยู่ข้างนอกไปเร็ว ไป เอาจะถ่าย Daddy แมทธิวเอาเสื้อแขนยาวไปด้วยลูกมันหนาว Daddy อยู่ไหนล่ะ อยู่หน้าบ้านหรือเปล่าก้า ฮะ Daddy อยู่ไหน อันนี้ มันหนาว มันหนาวลูก ตอนเดินกลับมันจะหนาว เอาเร็วๆ เอาห่วย อย่ากวนหลาย ทิวตี้ เอาทำไมมันไม่หยุดล่ะทิวตี้ ก็ไปเรียก Daddy มา 2 ทุ่มแล้วเนี่ย 2 ทุ่มกว่าละ 8 o'clock แล้วเนี่ย แมทธิวไปเรียก Daddy มา ไปดูซิ Daddy ทำอะไร เอาใครปิดประตู อะไร Daddy You have to wear clothes, it's cold.
Where did that come from?
What is that?
Piece of concrete, man. But where did it come from?
Yum yum.
อะไรยิ้มยิ้ม
Yum yum.
Mummy, flies are getting in the house above.
Oh my เอา
See you later, dolls.
Bye.
Bye.
เดินไวๆนะลูก Power walking. Say bye bye หน่อย มาถ่ายรูปหน่อยสามคน Take the photo สามคนหน่อยนะ Three people outside. Daddy, Daddy, can you take the photo three people?
Okay.
กอดคอกันด้วย ยิ้มด้วย ยิ้ม
Make me fall over.
แมทธิวอยู่นิ่งๆลูก
Come here.
เร็วๆจะ make thumbnail
Why are you hitting it?
Yeah.
ยิ้มด้วยเห็นแก้วด้วย
Stop moving!
I can't, it's Matthew that's doing it.
เส้นนั่นนี่นะเนี่ยเออ
What are you doing?
It's Matthew that's drunk, or you are.
Matthew, stop!
โอเค โอเค bye bye then.
Okay.
No wings in my eyes and I'm tired.
โอเค ฮะ
Let's go then.
Have fun.
Bye.
Bye.
What do you actually?